มาครับสูตรที่สามก๋วยเตี๋ยวไก่แห้ง สูตรนี้เป็นน้ำซอสที่ไปทำหมี่ไก่ฉีกก๋วยเตี๋ยวน้ำดำแห้งๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นแห้งได้หมดเลยครับผมเริ่มด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมทั้งสูตรที่เห็นในคลิปนะครับจากนั้นตามด้วยผงปรุงรสหมูหรือไก่ก็ได้สิบห้ากรัมลงไปผงชูรสลงไปสิบกรัมไม่ชอบตัดออกได้เลยนะครับสูตรนี้มีเครื่องปรุงค่อนข้างหลายอย่างหน่อยนะครับให้ค่อยๆจดค่อยๆทำไปพร้อมกันเลยครับผมจากนั้นตามด้วยน้ำปลาอีกห้าสิบกรัมพี่สีใช้ยี่ห้อรวมรสนะครับและตามด้วยซอสฝาเขียวอีกห้าสิบกรัมครับผมน้ำเปล่าลงไปห้าสิบกรัมครับผมซอสหอยนางรมพี่สีใช้ยี่ห้อเด็กสมบูรณ์อีกห้าสิบกรัมลงไปครับและตามด้วยซอสพริกลงไปหนึ่งร้อยกรัมให้คิดว่าสูตรนี้พี่สีเบิกทางไว้ให้เฉยๆนะครับสามารถนำไปปรับแต่งได้ตามความชอบได้เลยและอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คือซีอิ๊วดำ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมครับนำทุกอย่างลงหม้อตั้งไฟอ่อนๆค่อยๆเคี่ยวไปจนเดือดได้เลยครับผมก่อนจะไปดูกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์สีเรือนด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆสูตรอาหารดีๆสูตรเบเกอรี่มาฝากเรื่อยๆและอย่างสุดท้ายคือน้ำส้มสายชูลงไป แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัมครับค่อยๆใส่ค่อยๆปรับไปครับผมตั้งไฟอ่อนๆจนเดือดเลยนะครับในส่วนของพริกป่นนี้สามารถใส่ลงไปกับสูตรน้ำซอสเลยก็ได้นะครับหรือจะนำไปใส่ตอนคลุกที่หลังก็ได้เช่นเดียวกันเพื่อสำหรับทำให้เด็กๆทานสำหรับใครที่ไม่ชอบเผ็ด มาต่อที่การลวกเส้นตั้งน้ำร้อนให้เดือดจัดใส่น้ำมันลงไปสำหรับเส้นเล็กที่เห็นในคลิปลงไปลวกไม่ต้องนานนะครับลวกพอเส้นเริ่มสุกนำขึ้นล้างน้ำสะอาดได้เลยครับผมถ้าลวกนานเกินไปเส้นจะเกาะตัวแบบในคลิปที่เห็นนี้นะครับจากนั้นนำน้ำมันกระเทียมเจียวหรือมันพืชทั่วไปลงไปคลุกเส้นให้เข้ากันเพื่อไม่ให้เส้นกอดกันเป็นก้อนและนำน้ำซอสพี่สีลงไปได้เลยครับผมน้ำซอสที่เห็นหนึ่งสูตรนี้สามารถคลุกเส้นได้ หนึ่งจุดห้า โลถึงสองกิโลกรัมนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเส้นไปตามความชอบได้นะครับจะเป็นหมี่ขาวมาม่าหรือหมี่เหลืองก็ได้และก็นำถั่วงอกสดหรือลวกแล้วก็ได้มาลองที่ก้นกล่องนะครับแล้วก็ใส่เส้นลงไปได้เลยส่วนพิกัดกล่องแบบในคลิปเดี๋ยวปักใต้คอมเมนต์นะครับสามารถปรับเป็นไก่ฉีกลูกชิ้นกระเทียมเจียวหรือกากหมูก็ได้ครับเป็นน้ำพริกกากหมูโรยก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีกครับอันนี้เป็นสูตรที่สามแล้วนะครับสูตรสุดท้ายที่พี่ศรีนำไปแจกยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ Enjoy ครับผม